ว่าจะเหนื่อยเหนื่อยจังเลย ลืมไปว่าเจ้าขึ้นเจ้าเอ้ยต่อเตียง
ลุกรีบลุกขึ้นมา กับความพูดสุดท้าย ฉันจะไปหาเธอ วันนี้ถ้าเผื่อใคร เกิดความคิดกังวล
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ยิ้มใช่ไหม
คือผู้เสียชีวิตเนี่ย เหมือนต้องการจะให้เพื่อนทุกคนที่มานั้น มีความสุขอยากให้มาสนุกมาสนานมา มาพบปะสังสรรค์เหมือนกับงานเลี้ยงรุ่นอะไรประมาณเนี้ยอยากแบบว่าอยาก อยากมีความสุขกับเพื่อนๆ ไม่อยากให้เพื่อนต้องมาเศร้า เสียใจที่เขาจากไป